หิวอ่ะ
ดีครับผม
ร้านค้าชั้นต่ำ
ร้านค้าชั้นตั้มอ่ะ
เฮ้ยกูล้มแล้วพับไม้เองได้นะเว้ยแต่ว่าต้องยื้อให้กู
เฉียดแก
ไม่มีลน
เข้าดิเดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็วโอ้ยเหี้ย
นี่ไ
ไม่ทันไอ้สัส
เข้าช้าไอ้ก๊อฟ
ง กูแคะโทเทมก่อนมีรูนป่ะ
มึงโดนตีไปถูกแล้วมึงใครใครมารับแทนดิกูจะไปฮิวไอเบนซ์
กูมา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 
มีรูนป่ะสรุป
ไม่แต่กูไม่มีโฮปนะ
ไม่กูไอ้เบนซ์มันมีโฮปเดี๋ยวต้องให้เบนซ์พับไม้แล้วก็วิ่งมากูเดี๋ยวกูแลกเลือดให้ พับเลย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 ไม่ต้องรอ
เย็ดแค่
เออ ไม่ได้แล้วว่ะมึงโดดมึงโดดมึงโดดเข้าไปโดดไม้มาเบนซ์โดดข้ามมาให้มันตีมึงอ่ะโดด
พับเลยไม่ต้องไปรอ
โอ้โหยัดเข้อย่างสุด
ไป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 
โอเคกูปั่นไฟอยู่ในโรงรถ
มันจะตามไปเบนซ์ว่ะ
ฟังตามไอ้เบนซ์ไอ้ก๊อฟงั้นมึงมาฮิวกูก๊อฟเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องรอต้องรอก่อนงั้นปังก่อนงั้นปังก่อน
ฮิวไม่ได้ปั่นไฟก่อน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 
งั้นปังก่อน เฮ้ยแต่กูขึ้นกูขึ้นกูขึ้นที่วิ่งเร็วแล้วนะไอ้ก๊อฟเนี่ย
ไปบล็อกให้ทีนึง
ทำไมมันขึ้นวิ่งเร็วแล้ววะ
เอ้าเหรอ วิ่งเร็วเฮียแหลมอยู่ใกล้ใครไม่ได้อยู่ใกล้ใครเลย
เฮ้ยมันดักว่ะ
กูอยู่ใกล้มึงกูอยู่ใกล้มึงไหมเนี่ยเนี่ย
ไปเบนไป หมอนบอดี้การ์ดมาแล้วบอดี้การ์ด
พี่เอก กูไม่มีกูไม่ได้
บอดี้การ์ด
มันไม่มีรูนเหรอ
วิ่งไว พี่เอกติดสถานะห้ามฮิวหรือเปล่าดูดีๆดิ
บอดี้การ์ดไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิ่งไวเฮียอะไร
บอดี้การ์ด บอดี้การ์ด บอดี้การ์ด
ไอ้ก๊อฟกูขึ้นกู
พี่เอกไปฮิวไอเบนซ์แล้วมันจะวิ่งไวเฮียอะไร
บอดี้การ์ดมาแล้ว
ไม่ใช่กูขึ้นทำไมมันขึ้นสถานะสีฟ้าฟ้าข้างล่างตรง perk กูอะ
บอดี้การ์ด
มันจะเอากูอย่างเดียวเลยว่ะ
บอดี้การ์ด
กูมองเห็นพี่เอกว่ะ
กูตันทางไปเลยแล้วกู
แล้วพี่เอกไป
เออกูก็มองเห็นมึงเนี่ย
ก็วิ่งไปแล้วนะ
แล้วเราเชื่อมกันได้ไงวะ
กูไปแล้วนะไอ้เบนเจอกัน
เออ
เพราะกูเอา
เนี่ย perk perk กูใช้ใช้งานได้แล้วนะ
perk มาเหรอ ไม่ไม่เราต้องฮิวก่อนเราต้องฮิวก่อนเราต้องฮิวกันก่อน
เฮ้ย ยัดเป้ยัดเลย
ยัดเลย
โอ้โหอย่างสุด
เราต้องฮิวกันก่อน
มาแล้ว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 
กันก่อนไงมัน มันมันแค่โชว์ว่า
ฮิวฉันเนี่ยฮิวฉัน
คนที่เอา perk นี้มาอยู่ไหน
มาตี้ฮิวฉันหน่อย
อ๋อ
ฮิวฉันเลยถ้ามันจำเป็น มาตี้
หัวหมูเหรอ
รอบนี้เสือกยัดนะเว้ยสัตว์
ฮิวชั้น
แม่
อ่า
สี่ถ้ามันจำเป็นน่ะ
ถ้ามันจำเป็นก็ต้องฮิวฉันเลยเฮ้ยมันมาแล้วมาตี้
มันติ
มึงจะหนีไปไหน
เออ ก็มาดิฮิวฉันถ้ามันจำเป็น ให้มันไล่พี่เอกไปแล้ว ไอ้ยา
กูต้องไปฮิวพี่เอก มึงไปช่วยมึงไปช่วย
เอ้ยมันมันกลับไปเหรอ
กลับกลับกลับ
มันเฝ้า
มึงไปช่วยมึงไปช่วยมึงไปช่วยพี่เอกมา
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมาฮิวกูก๊อฟมาฮิวกู แต่
ผมผมไปช่วยนะผมไปช่วยนะ ให้ช่วยปะน่ะ
ต้องต้องฮิวเสร็จต้องฮิวเสร็จใช่ไหมก๊อฟ
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
ต้องฮิวเซฟ
โอ้โหเอ้ย ไอ้มันไล่ผมมันไล่ผมยาวๆเลยมันไล่
เฮ้ยถ้ากูต่อแผ่นต่อ
ไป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 
ผมยาว
แย่เลยนะกูไม่มีแทงหลังด้วยนะกูบอกก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าไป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 
มันไล่ผมยาวๆมันไล่ผมยาว
ไอ้เหี้ยทันไหมวะเนี่ย ก๊อฟ
ไม่ทัน
มาแล้วมอนิเตอร์
ๆมันไปแล้ว
ไม่ทัน
ก๊อฟก๊อฟไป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 เวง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 
มันไปแล้ว
เดี๋ยววิ่งไวดึง
ดึงอยู่
ไปไปไปสวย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 
ทันทันทันก๊อฟ ต้องบอกไอ้เบนซ์ไม่เป็นไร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 กูบอกไอ้เบนซ์ก่อนมึงเอามันไปก่อน
ผมปั่นไป ผมปั่นไปอยู่ในโรงรถของเพื่อนที่ตายไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะเล่นกับมันตรงนี้รอบรถตรงนี้แหละก๊อฟกูจะเล่นกับมันรอบรถตรงนี้แหละ
อ๋อ ปั่นไฟปั่นไฟอยู่ในโรงรถของเพื่อนที่ตายไปแล้ว
มันเห็นกูอะด
เห็นเห็นเห็นก๊อฟเห็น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 
ิ
เชี่ยธานาว่ะ
<coughs>
หมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไอ้นั้นเอาหมดแล้ว
อะไรหมด
กูออกนอกระยะไปแล้ว
อ่ะถ้าออกนอกระยะมันจะหายเลยเหรอ
หายเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฮิวใหม่
เฮียกู เออ กูกรี๊ดกูกรี๊ดกูกรี๊ด
เขามากอฟมันเดินไปบ้านใหญ่
มาปะมันมาปะ
ไปไปดักดักหน้าพวกมึงนะดักหน้าเจอนะตรงนั้นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
กลับมาหากูแล้ว
มาไล่กูแน่
ผมกรี๊ดก่อนผมกรี๊ดก่อน
ไล่ไล่ก๊อฟว่ะ
ผมกรี๊ดอยู่ผมกรี๊ดอยู่ผมกรี๊ดอยู่
ก๊อฟกูฮิวให้มึงเก้าเก้าได้ป่ะแล้วมึงก็แตะกูได้ป่ะ เออปั่นเลยบ้านใหญ่ปั่นเลยบ้านใหญ่ปั่นเลยบ้านใหญ่ปั่นเลย
กูปั่นอยู่บ้านใหญ่ด้วยแล้วกัน ปั่นอยู่กับไอ้เบนซ์
ก๊อฟถ้ากูฮิวเก้าเก้าแล้ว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 ให้มึงฮิวกูมันได้ป่ะวะ
ไม่ได้มันต้องเต็มเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องเต็ม มันมันต้องฮิวตั้งแต่ต้นอ่ะถ้ามึงจะมา
อ๋อโอเค
อยู่ตั้งแต่ต้นวะ
ฮิวนิดเดียวไม่ได้
เบสเมนป่ะเบสเมนป่ะ
เบส
ใช่ใช่เบสเมนต์
อ่ะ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 
เมน
อยู่บ้านเล็ก
อ่ะมึงปั่นเลยมึงปั่นเลยเดี๋ยวกูเข้าตู้แถวๆนี้แหละ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เดี๋ยวกูลงมาช่วยก๊อฟเอง
โอเค สวยงามครับ
ธานาหัวหมู
กูเห็นมึง
เฮ้ยมันมาไกลว่ะมันมาเฮ้ยเย็ดแค่
มาไกลมาไกล
มันมาไกลว่ะ
พี่เอกยังเอา
ไอ้หมอนะ
perk อันนั้นมาอยู่หรือเปล่าวะ
เปิดอะไร
มาปะน่ะ
ที่ไว้วิญญาณ
ไปลั่นไปลั่นไปลั่นไปละไปละไปละ
เปิดไม่ไม่ได้มา
กลับไปแล้วนะพี่เอก
โอ้ยสายฟ้าสายฟ้าว่ะ
เฮียทันปะเนี่ยก๊อฟ
เอาคนละตู้
กลับไปแล้วนะ
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
หิวนะหิวนะหิวกันอยู่นะหิวกันอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยกูนอนไม้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมอนิเตอร์ ก๊อฟกูนอนไม้นะก๊อฟ
มันจะตีกูดิ
ไหวป่ะวะปาร์ตี้เราน่ะ
สวย
สวย แต่เจปัน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอเค จัดให้
มึงวิ่งเข้าบ้านใหญ่เลยก๊อฟแล้วมึงให้มันไปเจอมันสองคนน่ะ มึงกับกูต้องมาฮิว
มีป่ะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
กัน เข้าบ้านใหญ่เลยก๊อฟเข้าบ้านใหญ่เลยมันตามมามันตามมาบนเนิน
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
กูปั่นนะจ๊ะ
เข้าบ้านใหญ่แล้วนะต้องต้องมาต้องต้องมามารับบ้านใหญ่เลย
มารับแล้วมารับแล้วมารับแล้ว
เอออยู่บ้านใหญ่เลย
ไปไปไป
อาจารย์ยืนบล็อกทางมันเลยบล็อกทางลงรูอ่ะเออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
โอ้ย
เฮ้ยหลุด
เฮ้ย
มันทะลุมันทะลุมันทะลุ
หลุดหลุดมันหลุด
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมตายยากเอาไปหาอาจารย์
มันทะลุ โอเคมาพี่มา
มาไล่มึงว่าเพื่อน
บล็อกรูเลยละกันบล็อกรูเลยละกันบล็อกรูเลยละกัน
ก๊อฟวิ่งออกอ้อมนะอาจารย์ถ้ามันอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งบอกผม
จันเจล้ม
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
จันเจล้ม
โอเคไอ้ก๊อฟมึงเดี๋ยวมึงยิวเลย
อยู่กับผมอยู่กับผม เล่นได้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 
เซฟเดอะเบสป่ะน่ะ
เล่นได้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 
พี่เอกฮิวก่อนสแนปป้าต้องสแนป
ทั้งวันทั้งคืน
ไม่ต้อง
ทั้งวันทั้งคืนถึงชื่นชมไม่สมหรือไทย ไม่ใช่ปิงน้ำจืดตี
ได้ฮิวก็ติดแล้วเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
เอ้า เอาตู้ทำไม
เฮียคืนนี้เก้าเก้าไม่เสร็จ
เอ้านี่ไง กูฮิวกู
ไปแล้วไปแล้วตามเบนซ์ตามเบนซ์
กูใช้กระเป๋าฮิวแล้วติด
เฮ้ยมาไล่กูนะมาไล่กูนะ
ฮิวติดเลยนะนะครับ
ใช้กล่องเลย กูใช้กล่องกูใช้กล่อง
ไล่สองคนนั้นติดกันอะไรกันยังเนี่ย
ได้แล้ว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 
อยู่กับกูนะอยู่กับกูนะ
โอเค
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
กลับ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 
อยู่ไอเบนซ์อยู่ไอเบนซ์ช่วยได้ช่วยได้
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
กลับกลับ
ไปกระทืบเครื่อง
ทืบเครื่องทืบเครื่อง
ไปกระทืบเครื่องไอเบนซ์
ทืบไม่ได้ทืบแรงไม่ได้ทืบแรง
ทืบเบาๆทืบเบา
ไปกับกูเลยก๊อฟมึงกับกูเลย
เออมอนิเตอร์จริงด้วย
ๆซิงคูล่า มอนิเตอร์คืออะไรวะไอเบนซ์
มอนิเตอร์
เสียงมันหัวใจมันจะมันจะแบบ
<laughs> ที่มึงเอาไว้ดูตอนเล่นเกมไหม
<laughs> ไม่ใช่แล้วมันจอมอนิเตอร์
มี overcharge นะมี overcharge ครบแล้ว perk ครบแล้วมี perk อื่นแล้ว
ก็ น่าจะ เออดึงดึง
ช่วยได้นะตอนเนี้ย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ช่วยได้ช่วยได้
นี่ไงช่วยแล้ว
ช่วยแล้วจานเจวิ่งมาเลยจานเจวิ่งมาเลยไอ้ก๊อฟเดี๋ยวมึงอยู่
โอเค
กลับไป
ใกล้กู
เจอกัน
แล้วกลับไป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 แล้ว
พี่เอกจะวนรอบไหน
ก็ไปหาต้องไป
แยก
เอากู
หาไปหา
ได้ป่ะแยกได้ป่ะ
ก็ได้อ่ะ
กูเข้ากูตรงไหน
มันตามไม่เอ้ยมันตามอาจารย์เจไปแล้ว
มันเอากูมันเอากู
เหี้ยตามจานเจว่ะ
มึงมีแทงหลังไหมเพื่อน
มีมีหมดมีหมดกูเข้าตู้เลยแล้วกันมาเดี๋ยว กูสตันมันไงกูสตันตู้ใส่มันไง
เฮ้ย
จานฉีกเลยจานฉีกเลยเดี๋ยวผมบล็อกให้
โอเคโอเคได้ดิ
จานฉีกไป
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วง
พี่เอาพิทักษ์วิญญาณมาไหม
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
ฉัน ฉันวิ่งเงาเงาวิ่งเงาเงา
ไม่งั้นเราจะคอมโบเว้ย วิ่งไวแล้วก็พิทักษ์วิญญาณขึ้นมาอีก
วิ่งเงาเงา
ขอกูเข้านี่
ปั่นวิ่ง
วิ่งเงาเงา
เขาเอ้ยมันไม่ไล่ไอ้เหี้ยมันไล่จาน
โอ้มันเอากู
มาไล่อาจารย์เจมาไล่อาจารย์เจ
เจ
เจอคนที่ใช่
เราฮิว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  เหี้ยเสียเวลาวะ
อ้าเอออยู่หน้าตู้
มีแทงหลังอยู่ปะ
อยู่หน้าตู้
ไม่มีแล้ว
หมดยังหมดหรือยัง
เอ้ย เอ้ยมันมองมันมองมันมอง
กูปั่นนะ
ใต้ดินไปดิ
เออ
ใต้ดินไปดิ
ปัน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 
ใต้ดินไปดิ เราอะไรอาจารย์
ปั่นก่อนปั่นก่อน
ก๊อปก๊อป ไอ้เบนซ์มึงต้องไปมึงต้องไปมึงต้องไปช่วยจานเจว่ะเดี๋ยวกูปั่นไก่ก๊อปให้ล่อมันมาตรงเนี้ยเพราะเพราะกูสองคนมันห่างกันไม่ห่างกันไม่ได้อ่ะ
ใต้ดินไปดิ ไอ้มันพังปักษาพังปักษา
มันเดินมามันเดินมา
ห่างกันไม่ได้หัวใจขอสารภาพอ่ะ
โดนตีทรีหนึ่งไปช่วยเลย
เบนซ์ได้ได้เบนซ์เบนซ์ไปได้เบนซ์
ฉีกไปดิเออฉีกไปดิฉีกไปดิฉีกไปดิ
โอเค
มันจะกลับอ่ะดิ
ไม่ไม่ไม่กลับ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 มาแล้วไล่ก๊อปแล้ว
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งเออพี่เอกวิ่งอยู่ใกล้ๆกูไว้จะไปกระโดดนะ
ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาวยาว
เออโดดเลย
ไล่ยาวยาว
ขึ้นก่อนจันเจ
มาดิโอเค
ขึ้นก่อน กลับปะ กูคุยกับใครเนี่ย
วอล์กได้ทีหนึ่งไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
วิ่งเลยวิ่งเลยเรา
กูกำลังฮีนกันอยู่กำลังฮีนกันอยู่
อ๋อพับพับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันช็อตว่ะ
ทำไมใจกูมันสั่นวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูใกล้อยู่กูใกล้อยู่กูใกล้อยู่
พี่เอกกระโดดทันป่ะพี่เอกกระโดดทันป่ะ
ทันทันทันน่าจะทันน่าจะทันน่าจะทัน
มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วคนวนอยู่อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
ปั่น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 จันเจปั่น
ไปไปปันปันปัน
ไปเขาไปโดน
ผมไม่มีไม้เลยว่ะแถวนั้น
เฮ้ยมันทิ้งมันทิ้งไอ้เขา
มันทิ้งว่ะไอ้เหี้ย
มันไม่เอาเหรอ
มาเอ้ยเอ้ยเออทิ้งทิ้งทิ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ยมาปะวะ
อ่า
ทิ้ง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 
ไม่มาไม่มาไม่มาไปไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กเดินไปบ้านเล็ก
เอาก็อยู่กับมาหาเราไงเบนซ์
ถึงสภาพตัวที่มันแบบเดินช้าดิ
เจอจันเจปะน่ะเห็นปะน่ะ
เดินช้า
นี่ไงสตันตู้ไปทีหนึ่งไปแล้ว
ตอน
<laughs>
ไปแล้ว
ไหนดีวะเราอะ
จันเจตายแล้วนะ
แม่งเอ้ยมึง
อยู่ไหนกันน่ะ
เย่เออไป
โฟกัสกูเกิน
บ้านฟ้าบ้าน
บังไปบังไปบัง
ฆาตกร
ฟ้าบ้านฟ้า
ไปบัง
มึงโฟกัสกูเกินเพื่อน
มึงอยู่ไหนมึงมาร์กนี่ออกบ้านเล็ก
นี่ไงอยู่ตรงบ้านเล็กเนี่ยกำลังนั่งกินซุปเล็ก
เอ้ยมันมากูมันมากูมันมากู
เฮ้ย
อยู่รถเหลือง
โอเคมาปั่นรถเหลืองก๊อฟมาปั่นรถเหลืองก๊อฟ
มาใช้ไปยังอ่ะแม่ทึบมาใช้ไปยัง
ยังยัง
ไม้ไม้ตรงแม่ทึบมีแม่ทึบมีแม่ทึบมี
ปั่นที่เดิมไปปั่นที่เดิมไปปั่นที่เดิม
โอ้โหแม่ตีโคตรไกลไอ้เหี้ยกูมาบ้านใหญ่นะ
เออเอาเลย
โอเค
ไอเจมึงไปปั่นที่เดิมไปไอเบนยังไม่ตาย
แม่ทึบ อะไร โอเคเดี๋ยวกูไปปั่นที่แดมละกัน
มีใครมารอ
เอาเดี๋ยว
standby ใกล้ๆกูได้ปะ
เดี๋ยวกูสองคนไป
ต้องต้องมีต้อง
ได้
กูขอกูขอเครื่องตีเสร็จก่อน
ต้องต้องมีคนไปวิ่ง ไปไปวิ่งป่วน
ไม่ทันแล้วกูล้มแล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ห้าสิบแล้วเหรอ
ไปก๊อฟไปไปรอไปรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไม่ทันหรอก
มันอุ้มทันทีและทันใดไง
เปิดมันครบแล้วมันไม่มีโนวัน
กูสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ก๊อฟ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 แอบก๊อฟแอบหน่อยนี้ก่อนนะก๊อฟกูอย่าไป
คืออะไร
กูยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
อย่ากลับไปไกลกูอย่าไปไกลกู
หลุดปะน่ะมีรอยเท้าไอ้ก๊อฟวิ่งเห็นอยู่แล้วไม่เห็นใครสักคนอยู่แล้วแหละ
กูยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
เอกเอกเอก
กูยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ เชี่ยกูตายนะ
หลุดแน่
อะไรของมันวะน่ะ
เบนไม่ทางหลังปะ
ไม่ไม่มี
ก๊อฟมาใกล้กู
เชี่ยกูตาย
มันจะตามกูมันจะตามกูมันคิดว่า
ก๊อฟมันเอามึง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 
เสร็จแล้ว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 
มันคิดว่าเบนซ์มีแทงหลัง
เฮ้ยกูมีโฮปกูมีโฮปกูมีโฮป
มีโหมีไววิ่งไววิ่งไว
ก๊อฟมันดัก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 
เปิดประตูบ้านเล็กเปิดประตูบ้านเล็ก
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
เปิดประตูบ้านเล็ก
ไอ้ก๊อฟล้มนี่ไอ้นี่หายปะวะ
หายหายหายล้มหาย
หายปะ
ไม่หายไม่หายนี่ไงกูยังวิ่งไวอยู่เลย
เลย หาย หายกูหายกูหาย
เปิดประตูวิ่งไวนะ
แต่กูอะวิ่งอย่างไวเลย
เปิดประตูบ้านเล็กเปิดประตูบ้านเล็ก
กูมาอยู่กับจานเจก่อนนะ
ประตูบ้านเล็กอยู่นะเก้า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 ประตูบ้านเล็กเก้าเก้า
เฮ้ยโห กูจะวิ่งวนรถเมื่อกี้
เก้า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 
เฮ้ยประตูมันอยู่บ้านเล็กสองประตูเลย
เจอกันเจอกัน
มาฮิวมาฮิว หมอลำซิ่งบ่มึงอะ
ไม่ทันหรอกน้องพี่มีโฮป
บาพิบัติระดับหมอลำซิ่งบ่
ฮิวอยู่นะฮิวอยู่นะ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่นะ แถวนี้เหรอ
ไปก๊อฟ
กูมีแทงหลัง
วิ่งยาวบ้านเล็กเลย
วิ่งมาประตูบ้านฟ้าเลย
แทงหลัง
ยาวบ้านเล็กเลยยาวบ้านเล็กเลย
ทำไมกูยังวิ่งไหวอยู่อ่ะไอเวน
กูไม่ไวกูไม่ไวแต่กูมีโฮปกูไม่ไวแต่กูมีโฮป
บ้านเล็กบ้านเล็กกูมีแทง
ไปไป
เออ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 
หลังเฮ้ยมันไม่เอามัน
มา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 ตรงเลยตรงเลยประตูเปิดแล้วเก้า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 เดี๋ยวไปบล็อกให้
ก๊อฟดักมึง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 
ไอ้ก๊อฟสวย
กูมีแทงกูมีแทง
มันจะให้มึงแทงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มึงก็มาคอยอันนั้นดิ
กูมีโฮปกูลากเลยกูลากเลยกูลากไปยาวเลยกูลากไปยาวกูมีโฮป
ลากไปยาวเลยมันกลับมาแล้ว อันแน่
มัน ยืนคุมกูอ่ะ
ไอ้ก๊อฟ มันจะเอามึงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มันจะ เอาเลยไอ้หมอนั่นน่ะเอาโลด
กูยังไม่เสร็จกูยังไม่เสร็จ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
จานเจรอบอยกลับได้ปะ จานเจเป็นเอ้ยเอ้า
มาแล้ว
เฮ้ยมัน
อ่า
ไอ้ก๊อฟ
นู่นว่ะ
เรียบร้อย
แทงหลังไปน้อง
ไป
ไปเร็ว
ก๊อฟก๊อฟขอขอแลกเลือดหน่อยน้องอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ก๊อฟกูบล็อกให้กูบล็อกให้ก๊อฟกูบล็อกให้ก๊อฟกูบล็อกให้
ขอแลกเลือดเหรอวะ
ๆเออ
ว่ามันจะแลกเลือดให้กูเปล่าวะ
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟถ้าเกิดมึงล้มหน้าประตูแล้วกูแลกเลือดให้มึงแล้วมึงวิ่งออกพร้อมกับกูป่ะ
เออ
เอาวะก๊อฟ
เออ มึงดักมึงล้มเนี่ยก๊อฟมึงล้มเนี่ยมึงล้มเนี่ยก๊อฟมึงล้มเนี่ย
กูพูดเล่นกูพูดเล่นกูไม่มี
ไอ้เหี้ย
มึงล้มเนี่ย ก๊อฟมึงล้ม
กูไม่มี
กูไป
โอ้พี่เอกให้ทำไมเนี่ย
สงสารมันสงสารมันสงสารมัน
โอ้
ไอ้ก๊อฟไอ้นี่กูหายเฉยเลยไอ้เหี้ยมันไปขึ้นกับมันใช้ด้วยกันไม่ได้เว้ย
อะไร
โฮปกับไอ้เบิร์ดดี้ก๊อฟอะ
อินิกมาว่ะ เฮ้ยภัยพิบัติระดับอินิกมาว่ะไอ้ก๊อฟ
มันใช้ด้วยกันไม่ได้
อีนิกมาเหรอ
อินิมาว่ะ
เราเจอภัยพิบัติระดับหมอลำ
ยัดแม่มันดูด